ไป ประชุม คนที่นัดประชุมเนี่ย อันจะว่าอย่างว่า แคนเซิลกำบอกเฮาจุสมศรีไปเสียเงินกับจอดรถ สมศรีไปเสียเงินกับจอดรถเก้าร้อยเก้าร้อยก็คือพันห้านะสี่พันห้าบ้านเฮา เจ็บใจ คนที่นัดสมศรีประชุมมาเขาไม่ได้มาทำงานมาเนี่ยแล้วเขาก็ลืม ลืมบอก นัดเฮาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ส่งข้อความมาส่งอีเมลมา เราก็ไป สรุปไปก็ไม่ได้เรื่องแถมไม่พอไปเสียค่าจอดรถแถม จ้าเขา กดจ่ายกากาเนี่ยกาจอดรถแล้วที่นี่ ทุกครั้งตีจอดรถแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะ แกกับหู้เนาะเพราะแกไม่เคยไปที่นี่แกเพิ่งไปครั้งแรก แกจอดแล้วแกกดโอเคแล้วมันมีไอ้ยำหู้ขึ้นมาอีกมันต้องกดอีกอย่างหนึ่งเออแกกับหู้ไงแกก็เลยเดินเข้าไปเพียกลับออกมาสิบนาทีเองนะกลับออกมา คนเขียนบัตรอ่ะ กำลังวางบัตรที่หน้าหน้าหน้ารถพอดีก็เลยถาม ว่าฉันจ่ายเงินแล้วแกก็เถียงกับคนนั้นเนาะคนนั้นบอกมันไม่มีอีเมลขึ้นตีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจ่ายเงินกะจอดรถอ่ะมันจะมีอีเมลเข้าเข้าคนตรวจแล้วก็เข้าคนจ่าย แต่จาขอบก็ไม่ได้ดูไงว่ามีอีเมลขึ้นหรือเปล่าเพราะแกก็รีบเนาะเพราะว่ามันเลยเวลานัดแล้วไอ้คนนัดก็ไม่โทรมาบอกไงว่าไม่ได้ไม่ต้องมา เข้าไปถึง จับบัตรคิวถามเขาปุ๊บเอามาหาคนนี้ เขาก็เลยก็เลยโทรศัพท์อู้กันเออสรุปแล้วเขาไม่ได้มาทำงาน เขาบอกฉันขอโทษที่ฉัน ได้แคนเซิลเธอเออสรุป ห้องเรียกฉันไปเพื่อไปเสียค่าจอดรถค่ะสี่พันห้า อารมณ์เสีย รถกระติดด้วยนะไปต้องปุ่นนะ อันนี้เป็นสาวจะกิน ซุปมะเขือกำลังกลับมาถึงบ้าน สี่พันห้าก่อนนะการจอดรถอ่ะ มันมีหลายอย่างเดี๋ยวจะครอบกลับมาแล้วสมศรีจะพูดให้ฟังนะว่าอยู่รถที่จอดรถแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะเราอยู่ๆเราจะไปจอด เลยจำได้นะคะ อยู่ๆเราจะไปจอดเฉยๆก็ไม่ได้นะตรงนี้เป็นที่จอดรถเราจอดตรงนี้ไม่ได้นะคะที่เนี้ย ต้องเสียการจอดรถ ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้จ่ายค่าจอดค่าที่จอดรถนะก็อย่างที่บอกเลยแหละสี่พันห้าค่ะ โดยเฉพาะในเมือง สถานที่ที่เขา แล้วรถต่างจังหวัดอ่ะจะอยู่ๆจะมาจอดหน้าบ้านเราก็ไม่ได้นะ จะแบบปอเท่าไม่เท่าเนี่ยจะมา จะมาจอดไว้สักคืนสองคืนนี่มันได้นะรถอ่ะ มันมีข้อกฎหมายอย่างของเขาเดี๋ยวจะถามจากขอบให้ตอนเย็นนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง สี่พันห้านี่ก็ทำงานกี่ชั่วโมงแล้วเด้อทำงานวันหนึ่งเด้อ ภาษีเอาไปห้ำเกิง ทำงานสองวันนี่จะสี่พันห้า สมมุติว่า พอภาษี สามสิบแปดถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเออประมาณนั้นแหละเจ้า อยู่ๆไปเสียเงินเลย แปดร้อยเจ็ดสิบห้าคน ก็ประมาณสี่พันห้าร้อยบาทนะ เสียเงินเจ๊หอมรู้เจ้าเนี่ย อารมณ์เสียขนาด อีสมศรีนะ ผู้สามีบอกเป็นอย่างเป็นอย่างนั้น แต่กะ อารมณ์เสีย นี่แหละภาษีมันแพงทุกอย่างแพงหมดบ้านเนี่ย ทำงานรายได้ดีก็จริงนะ แต่ก็ เห็นไหมพอผิดพลาดแป๊บนิดเดียวเขาก็ ไม่อภัยให้เลยนะ เวลาขึ้นรถเมล์เหมือนกันต้องเก็บตั๋วไปถ้าไม่มีตั๋วนะโดนไปเลยค่ะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคนก็สามพันห้าร้อยบาทนะจะบอกให้ แต่ถ้ามีตั๋วก็ไม่เป็นไร แล้วขึ้นรถเมล์ต้องมีตั๋วรถนะคะ อย่าเอาทิ้งเด็ดขาด อย่าให้หายเด็ดขาดเพราะมันจะมีคนตัวคนตรวจคนตรวจเขาจะขึ้นเป็นช่วงๆไม่ได้ตรวจบนรถตรวจบนรถเมล์แหละแต่ว่าตอนเราขึ้นน่ะจะไม่มีคนตรวจ คนตรวจจะขึ้นเป็นป้าย บางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้น วันนี้เนี่ยซวยสุดๆแต่เช้าเลย ใส่อารมณ์กำเขียนเนี่ย อารมณ์เสีย เดี๋ยวจะมาเล่าข้อกฎหมายให้ฟังเรื่องจอดรถนะคะขนาดแม่ย่าจะไปเมืองไทยจะเอารถมาจอดที่นี่ก็ไม่ได้นะเจ้า จะขอบอกเขาสมศรีว่ามันเป็นอะไรอย่างสักอย่างนี่แหละมันเป็นรถต่างจังหวัดต้องมีอะไรอย่างสักอย่างนี่แหละสมศรีก็เข้าใจ เออเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังให้ใหม่เด้อ ลมเสียตามเขียงให้สุ สาวเดี๋ยวจะมา